เอานะครับสังขยา แนวคำถามที่เราจะต้องรู้และก็จำให้แม่น อะไรชื่อว่าสังขยา
ขนมปังที่มีไส้
ฟาร์มเฮาส์ <laughs> ขนมปังสังขยาฟาร์มเฮาส์ สังขยา คือการ
นับเลข
นับ นับพอแล้วไม่ต้องเลข ถ้าเกิดไปนับต้นไม้นี่จะชื่อว่าสังขยาไหม นับไข่ชื่อว่าสังขยาไหมครับ ก็ไม่ใช่นับเลข <laughs> สังขยาคือการนับครับ การนับทุกอย่างเนี่ยชื่อว่าสังขยา
นับไข่
แต่ถ้าใครท่องแบบได้ศัพท์ที่เป็นเครื่องกำหนดนับนามนามชื่อว่าสังขยานี่ตอบอย่างนี้เลย เป๊ะเวอร์ <laughs> ถูกเลยฮะจะจะ แต่ถ้าจำไม่ได้ เราก็บอกว่า อะไรชื่อว่าสังขยาการนับชื่อว่าสังขยาผิดไหมไม่ผิดถูกไหมไม่ถูก แล้วทำไมถึงได้ก็มันไม่ผิดมันไม่ถูกมันยังถูกอยู่แต่มันไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถูก คือ การนับชื่อว่าสังขยา แค่นั้นนะครับการนับ ตอบแบบภาษาคนมีความรู้นักเรียนผู้เรียนมี ศัพท์ที่เป็นเครื่องกำหนดนับนามมันนามชื่อว่าสังขยาโอ้ มาได้อะกา <laughs> มีสองอย่างคือปกติสังขยากับปูรณสังขยาปกติสังขยา กับปูรณสังขยาต่างกันอย่างไร
ปกติสังขยานับแบบปกติ
นับแบบปกติหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อย่าไปตอบหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก ปกติสังขยา <laughs> หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก ปูรณสังขยาคือนับเป็นชั้นชั้น ตึกชั้นที่หนึ่งตึกชั้นที่สองอยู่ชั้นที่สามอยู่ชั้นที่ อย่างเราเรียนอยู่ชั้นที่สองเนี่ยอาคารโรงเรียนชั้นที่สองนี่คือปูรณสังขยา นับแบบปกติก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต่ปูรณสังขยานั้นนะครับ มันเป็นเอกวจนะนะชั้นที่สอง ในอาคารหลังนี้มีชั้นที่สองกี่ชั้น ก็ชั้นเดียวครับมันก็เลยเป็นเอกวจนะ มันไม่ได้เป็นพหุวจนะ
ชั้นที่สองพหุวจนะ
แต่ถ้า มีสามเณรมานั่งเรียนอยู่สองรูปอย่างนี้เป็น ปกติสังขยาและสองรูปต้องเป็นพหุวจนะ เสร็จแล้วก็อันที่สามนี่แหละจะปราบเซียนก็ไอ้ตรงนี้แหละครับในคัมภีร์ศัพทศาสตร์ท่านจัดสังขยาไว้อย่างไร อยู่ท้ายๆนะ ตั้งแต่อะไรครับตั้งแต่เอกาถึงจตุเป็นสัพพนามตั้งแต่ปัญจไปเป็นคุณนาม เออส่วนปุรณสังขยาเป็นคุณนามแท้ อ่าตอบตามนี้ไปตามแบบครับ ตอบตามแบบอันนี้ก็เป็นแนวก่อนที่เราจะ เข้าสู่บทเรียนนะครับอย่างที่บอกแล้วนะครับวันนี้ผมอาจจะใช้เวลาไม่เยอะ เพราะว่าผมต้องการให้นักเรียนไปท่องสังขยา ใครที่ท่องเอายกมือนะครับรูปไหนที่ท่องจบโกติโกฏแล้วยกมือขึ้น
ผมทำครับ ผมทำครับ
ยกเลยครับยกเลย
ยกบูรณสังขยาครับ
อ่าเหลือเหลือสักกี่รูป อ่าโกติโกฏนะครับ โอ้ นิว โอ้ my god <laughs> นิวโอ้โห บาใจกา นิ้ว นะ อายาแต่กะ
สองข้างได้จ้ะ
<laughs> แต่กะ โอ้โอ้ อ้าวอ้าวก็เอามือลงได้ละโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผมจบสังขยา
รูปที่จบโกติโกฏไปแล้วนะครับ พรุ่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้เช้า ต้องให้จบแบบแจกเอกูนะวีสะ
จบแล้วครับ
ไอ้ที่จบไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องพูดอ่ะเก่งครับเก่งเก่งเก่ง <laughs> เก่งครับ
แล้วก็ทบทวน
อ่าเหลือทบทวนเอาให้แม่นๆเพราะสังขยามันไม่ได้ใช้มันไม่ได้ใช้อย่างที่เราเห็นนะมันไปใช้แบบอื่นแบบที่ผมเป็นแบบ รูปแบบในการสอนมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ส่วนที่เราท่องเป็นอีกอย่างหนึ่งมันคนละอย่างกัน แต่ว่าสังขยานี่มันจะเชื่อมโยงกันกับ หน้าที่ห้าถึงหน้าสิบสี่ครับ เนี่ยผมถึงให้ท่านวิทยาไปท่องหน้าห้าหน้าสิบสี่ให้แม่น มันจะโยงกันแล้วนะครับเสร็จแล้ว หน้าห้าหน้าสิบสี่มันก็ไปโยงกันกับสรรพนามอีก มันก็จะเชื่อมกันครับมันเชื่อมกัน มันเชื่อมกันตรงไหนตรงวิภัตติ นะครับมันเชื่อมกันตรงวิภัตติอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตเอาวันนี้ก่อน วันนี้นะครับ สังขยาผมพูดไปแล้วนะ <laughs> คืออะไร ปกติสังขยาก็นับโดยปกติปุรณะสังขยาก็นับเป็นชั้นๆจบแล้วครับ ในคัมภีร์สัพทศาสตร์เดี๋ยวค่อยว่าทีหลังต่อไปเข้าสู่วิธีการนับ สังขยา ถ้าแบบ สมองขี้เลื่อยที่สุดนะ เอานับหนึ่งถึงสิบก็พอ หนึ่งถึงสิบก็น่าจะเพียงพอนะทำไมถึงหนึ่งถึงสิบนะครับก็ลองมาดูหนึ่งคืออะไรครับ อ่าหนึ่งคือเอกะ ทวิ ติ จตุ ปัญจ ชา สัตตะ อัฏฐะ นวะ ทัสสะเอานะครับ ซึ่งสังขยาที่เราจะเรียนต่อไปนี้เนี่ย เอ่อเขาเรียกว่า เป็น ไม่รู้ว่าเป็นสังขยาบวกหรือสังขยาคูณนะผมไม่มั่นใจ สังขยามีเยอะนะครับมีสังขยาบวกมีสังขยาคูณนะครับ ในการนับ ทีนี้ใน บรรดา หนึ่งถึงสิบนั้น ที่ให้นักเรียนท่องก็คือ หนึ่งถึงห้าที่เขาอยู่ในแบบแจกนะ แล้วในบรรดาหนึ่งถึงห้าเนี่ย ดูในนี้นะครับดูในเอกสารหน้าแผนผัง ดูในเอกสารหน้าแผนผังแล้วก็ ผมเชื่อว่าถ้าไม่เขียนถ้าถ้าท่านไม่เขียนไว้ลืมแน่ๆ ดูในแผนผังนะการจัดปกติสังขยา การจัดปกติสังขยานะครับ ตรงลิงเห็นไหมลิง เขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่า เอกะถึงอัฏฐารสะ เป็นกี่ลิงครับ
สาม
สามลิงนะครับ เอกะคืออะไร หนึ่ง อัฏฐารสะคือ
สอง
อัฏฐารสะคือสิบแปด เป็นสามลิง เป็นสามลิง เอโกนวีสติถึงอัฏฐานวุติเป็นอิทธิลิง เอโกนสตังถึง ทัสสะสตะสหัสสังเป็นนปุงสกลิงโกติโกฏเป็นอิทธิลิงเขาแบ่งไว้อย่างชัดเจนเนี่ยเราต้องไปตามเรียนรู้อย่างนี้ครับ ทีนี้มาดูทางด้านของเอกะบ้าง เอกะ การนับเอกะแปลว่าหนึ่งใช่ไหม ทวิแปลว่าสอง จติแปลว่าสามจตุแปลว่าสี่ปัญจะแปลว่าห้าชะแปลว่าหกสัตตะแปลว่าเจ็ดอัฏฐะแปลว่าแปดนวะแปลว่าเก้าทัสสะแปลว่าสิบ ดูในแผนผัง สิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ดถึงหมายเลขยี่สิบ ในแผนผังนะครับอย่าไปดูในเอกสารตัวอื่น ดูแผนผังเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู สิบเอ็ดคืออะไรครับสิบเอ็ดคือ เอกาทศะ สิบสองคือ ทวาทศะภารสะสิบสามคือ เตระสะสิบสี่คือ จตุทศะ จุดทศะอ่านว่าจุดจุดทศะ สิบห้าคือปัญจทศะปัณณรสะสิบหกคือโสรสะสิบเจ็ดคือสัตตารสะ สิบแปดคืออัฏฐารสะสิบเก้าคือเอกูนวีสติกูนวีสะยี่สิบคือวีสะวีสติ ทีนี้เราลองมาดู มันเป็น น่าจะเป็นสังขยาคูณนะ แล้วก็แปลง สิบบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับนี่ครับสิบบวกหนึ่ง แล้วก็ สำเร็จเป็น สำเร็จเป็นเอกาทัสสะ นิสระอามาจากไหนก็เป็นกระบวนการของเขานะนั้นใครที่ท่องสิบเอ็ดแล้วมันจำยากจำเย็นเหลือเกินเราก็คิดสิครับหนึ่งบวกสิบ หนึ่งบวกสิบก็เป็นสิบเอ็ด นะครับสิบสอง สิบสองก็คือสองบวก สองบวกสิบเหมือนกันทศ ทศชาติเนี่ย ทศกัณฐ์เกมพันหน้าทศกัณฐ์ยักษ์ทศกัณฐ์คือยักษ์ ทศกัณฐ์คือยักษ์สิบหน้า ทศกัณฐ์ สิบนะทศทศเนี่ยทศวรรษหนึ่งทศวรรษก็คือสิบปี ศตวรรษคือร้อยปีสตางร้อยสตะสตะแปลว่าร้อยศตวรรษแปลว่าร้อยปี สหัสวรรษแปลว่าพันปี นะครับ ทีนี้มาดูสิบสองมั่งสองนะครับ เดี๋ยวกัน สองบวกสิบ สองบวกสิบก็คือทวิบวกทัศะจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นอะไรเป็นทวิทัศะใช่ไหมครับ เป็นทวิทัศะนี้ลบอีกทิ้ง แล้วก็ทีฆะที่วะไป ลบอีตัวนี้แล้วทีฆะให้มีเสียงยาว ก็เป็นทวาทัสะ ส่วนภารสะนะครับ ก็แปลงทวิเป็นพานะ เขาแปลงทวิเป็นพา ภารสะสิบสองแปลงทวิเป็นพานะ เออแปลงยังไงเนี่ยภารสะ เอาก็ให้รู้เพราะว่าเราจะได้บวกบวกได้นะ จริงๆผมไม่ได้ต้องการแค่จะจะอธิบายนี้แต่สำหรับคนที่ท่องแล้วจะได้สังเกตสิบสามก็คือ ติบวกอะไรครับติบวกทัสสะ อ่าอันนี้แปลงติเป็น เตนะเตระสะ แปลงทัสสะเป็นระสะอ่ะไม่เป็นไร ก็ว่าไปผิดถูกค่อยว่ากัน จตุจตุบวกทัสสะ จตุบวกทัสสะ เป็น
สิบสี่
จตุซ้อนทอทหารเข้ามาตัวหนึ่งทัสสะยังคงอยู่นี่สิบสี่นะครับ
จตุรสะ
และอีกตัวหนึ่งอ่านว่าจุดนะจุดทัสสะ นี่ก็ยังเป็นสิบสี่นะ พอขึ้นเลขห้าง่ายนะครับเลขห้าก็คือปัญจ ทัสสะนะครับนี่สิบห้า สิบหกบังเอิญว่าสิบหกนี่เขาใช้แปลงหมดเลยโสละสะครับ สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดคือ สัตตะ สัตตะ รสะนะครับสิบแปด สิบแปดคือ อัฏฐา รสะนะครับแปลงเป็นทัสสะไป แล้วก็
เอปูนะวีสติ
เอ ปูนะวีสติ หรือ
เอ
อู
ปูนะวีสะ
หรืออูนวีสะสิบเก้า พอสิบสิบก็เป็นวี เอสะวี เอ วีสติ บางตัวเราสังเกตได้บางตัวเราสังเกตไม่ได้เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างปัญจ ปัญจทัสสะอย่างนี้มันไม่เปลี่ยนแปลงเลยปัญจบวกทัสสะก็สิบห้าก็สิบห้าตรงๆจุดทัสสะ จุดทสีนะวันจาตุทสี วันปัญจมี แล้วก็ ศัพท์ที่จะต้องรู้นะก็คือ เอ ปูนะ วีสะแปลว่าอะไรครับ สิบเก้า นี่ลองมาดูมันคือยี่สิบลบหนึ่งนะครับเอกะ อูนะวีสะนี่ศัพท์มันมาอย่างนี้ ยี่สิบลบหนึ่งอ่านว่าสิบเก้ามีแต่ประเทศไทยนะอ่านว่าสิบเก้านะ ประเทศอื่นๆเขาก็อาจจะบอกยี่สิบหย่อนหนึ่งแต่คงไม่ทันกินนะมั้งพูดยี่สิบหย่อนหนึ่ง ยี่สิบลบหนึ่ง ยี่สิบลบหนึ่งก็ยังจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะยี่สิบลบหนึ่งมันคืออะไรยี่สิบลบหนึ่ง สิบเก้า ก็เลยพูดสิบเก้าแต่เวลาไปแปลจริงๆแปลหนังสือจริงๆเราดันไปแปลว่า ยี่สิบหย่อนอ่ายี่สิบหย่อนหนึ่งเราไม่ได้แปลว่าสิบเก้าเลย หลายจุดนะครับ ยี่สิบก็คือวีสะครับ ย่อน หรือลบก็คืออูนะ เอกะก็หนึ่ง ยี่สิบลบหนึ่ง เท่ากับสิบเก้านี่ภาษาบาลีนะสวยงามนะ
ขณะนี้เวลา
อ้าวนะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวอย่าง ของการ การนับ ต่อไปมาดู ยี่สิบเอ็ดบ้างนะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็ต้องมาดูศัพท์ว่ายี่สิบมันคืออะไร ก็คงยังยืนพื้นอยู่ที่เอกะหนึ่งทวิสองติสามจตุสี่ปัญจห้านะ เลข หลักสองนี้ คือในจำนวนยี่สิบนี้จะหายากหน่อยนะเพราะว่าศัพท์เดิมมันคือวีสติ แต่ว่าจะยากแค่ไหนก็ไม่น่าจะเกินกำลังความสามารถนะบวกหนึ่งเข้าไป เป็นเอกะ วีสตินะยี่สิบเอ็ดนะเอกะนะ แล้วก็ทวาวีสติ ภาวีสติยี่สิบสอง เต วีสติยี่สิบสาม จตุวีสติยี่สิบสี่ปัญจวีสติยี่สิบห้า ฉับ อ่านว่าฉับนะฉับพี ฉับพีนะฉับพีเป็นอย่างนี้ฉับ ซึ่งฉับพีมันมาจากฉะนะครับ ฉะแล้วก็วีสะ แล้วก็ติ อ่านว่าฉับพีสติเพราะเขาแปลงวอแหวนเป็นพอพาน ตามหลักภาษาบาลี ก็เลย พอวอแหวนแปลงเป็นพอพานแล้วมันต้องหาพอพานมาเป็นเพื่อนอีกตัวหนึ่ง ก็คือซ้อนขึ้นมาเป็นฉับพี ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคือ สัตตาวีสติยี่สิบแปดคือ อัฏฐวีสติ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านี้จะต้องเป็นสามสิบ ลบหนึ่งถึงจะเป็นยี่สิบเก้าดังนั้นก็เลยกลายเป็นเอกูนัต เอกูนัตติงสะนะครับยี่สิบเก้าติงสะติงสติ สามสิบ ผ่านไปแล้วนะถึงเลขสามสิบติงสะนะครับสามสิบต่อไปเอาติงสะไปบวกกับหนึ่ง สามสิบเอ็ดก็เป็นเอ กัตติงสะ สามสิบบวกสองเป็นทวัตติงสะพัตติงสะ สามสิบบวกสามเป็น สามสิบคือติงสะ สามคือเต หรือติ เป็นเตติงสะนะจตุติงสะปัญจติงสะชัตติงสะสัตตติงสะอัตถติงสะ เอโกนะจัตตานิสะอูนะจัตตานิสะสามสิบเก้า จัตตาลิสะตาลิสะสี่สิบ เราก็จะแจกอย่างนี้ไปเรื่อยๆซึ่งผมไม่มีการบ้านกันผมไม่มีการบ้านให้นะ เพราะว่าต้องชะลอรอรูปที่ยังท่องไม่ถึงในวันพรุ่งนี้ก็ น่าจะ พัฒนาการได้นะครับใน เรื่องของ การท่อง